สวัสดีตอนเช้านะคะ ที่นี่ต้อนรับสู่เมียฝรั่งไดอารี่นะคะ ตอนนี้นะคะ1 เดือนแล้ว จากการคลอดน้องเคียร่านะคะ ตอนนี้หุ่นแม่ก็ เบอะบะมาก <laughs> ตอนนี้น้ำหนักตอนคลอดใช่ไหม ตอนท้องใช่ไหมคะ หนักอยู่ที่72 ตอนนี้คลอดมาได้1 เดือนแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ที่63 กิโล ลงไปแล้ว10 กิโลนะคะ ก็ตอนนี้น้องก็1 เดือนแล้วนอนหลับอยู่ แม่ก็ให้นมเป็นนมแม่ปกตินะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังเก็บบ้านด้วยกำลังจะย้ายของ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันอีกแล้ว ดูของเต็มเลย เดี๋ยวต้องเก็บนู่นเก็บนี่แล้วก็เตรียมบางอย่างไดเปอร์ของเด็กๆ ของกินที่ยังเหลืออยู่ก็ต้องจัดเก็บให้เสร็จ แล้วก็โละโละอ่ะคือต้องโละโละกินโละทิ้ง ของอันนี้ก็เพิ่งสั่งมา เพราะว่า เราจะย้ายออกวันที่15ใช่ไหมคะ วันนี้วันที่13ก็มีเวลาอีกประมาณวันนี้กับพรุ่งนี้ ที่เราจะต้องมีกินบ้าง แล้วก็โละทิ้งอะไรเงี้ย ของเล่นเด็กๆก็จับไปบริจาคเสื้อผ้าบริจาคหมดแล้ว แล้วก็เคียร่าหลับอยู่นะคะ แต่ห้องค่อนข้างรกอะ เพราะว่ามันคือการรื้อกระจายของอะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง เราต้องกระจายของเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บอะไรเงี้ย ของพวกนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องเก็บ อันนี้ก็คือกระเป๋าเบบี้เลยอะ ก็เลยกระจาย ตอนนี้กระจายหมด <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บแยกนี่หมามาด้วย มีหมา1ตัว แล้วก็เคียร่าก็คือหลับอยู่นะคะ คือสภาพค่อนข้างวุ่นวายวันนี้นะ <laughs> มีทั้งหมา มีทั้งเด็ก เบบี้หลับอยู่ก็คือปล่อยเบบี้หลับก่อน ก็คือทุกคนสงสัยกันมากว่า คลอดยังไงอะไรยังไงเนี่ย ก็คือมันเป็นการคลอดที่ไม่คาดคิดมากๆเลยค่ะ ก็คือเรา plan กันไว้ใช่ไหมตอนแรกว่าเราจะคลอดในน้ำ ว่าเราจะคลอดในน้ำก็คือเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยไว้อย่างดิบดีใช่ไหมคะ ก็ไปหาวงมิดไว้อะไรทุกอย่างเตรียมอุปกรณ์แต่เป็นการคลอดที่เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆนะคะ จริงๆทำวิดีโอเล่าไว้แล้ว แต่ว่ามันมืดภาพมันมืดเพราะว่าเล่าไว้ตอนกลางคืน แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะทำลงไว้ก็ได้ เพราะตอนนั้นเล่าตอนที่น้องได้ประมาณ เดี๋ยวเช็คเคียร์ก่อนเคียร์หายใจไหม โอเคหายใจอยู่ <laughs> เป็นแม่ทุกคนจะต้องเป็นไหมแบบไปตกจริตอะไรเงี้ยว่าลูกฉันหายใจหรือเปล่า อันนี้สภาพเพิ่งตื่นนอนสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ จำได้ว่าเป็นวันเสาร์วันศุกร์อะที่เราลงคลิปวิดีโอที่เราไปสวนสาธารณะอะอันนั้นคือวันศุกร์นะคะ วันเสาร์เราก็เริ่มปวดท้องเตือนประมาณทุกๆ5นาทีแต่ปวดแบบไม่หนักมากแต่ปวดแบบตุบๆอะหรือปวดแบบตุบๆเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นสัญญาณแล้วอาจจะคลอดภายในวัน2วันนี้อะไรเงี้ย เราก็รอไป วันเสาร์ซุบแล้วก็วันอาทิตย์นี่ก็คือ ก็ยังปวดตุบๆอยู่ปวดตุบๆทั้งวันแต่ก็ไม่มีอาการว่าเราแบบปวดหนักขึ้นอะไรเงี้ยมีแฟนถามว่าเธอปวดหนักขึ้นไหม เธอปวดแบบถี่ขึ้นไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่ค่ะรอได้ ก็ควรจนข้ามไปเป็นวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยก็ยังปวดเริ่มแล้วเริ่มปวดหนักขึ้นเริ่มปวดหนักขึ้นแต่ว่าไม่ได้แบบทรมานหรือปวดแบบรอไม่ไหวอะไรเงี้ย อ่านวิดีโออยู่ปะเนี่ยอ่านอยู่ <laughs> ใช่ แล้วก็ ยังไงนะ วันจันทร์ตอนเย็นเนี่ยประมาณ6 โมง 2 ทุ่มเนี่ย มันก็จริงๆมันวันจันทร์เนี่ยคือเริ่มปวดหนักแล้วแต่เริ่มจริงๆก็คือเริ่ม2 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่คือปวดแบบ ต้องก้มแล้วอะต้องก้มตัวเขาเรียกว่าก้มเอาท่าแบบก้นขึ้นอะเอาก้นขึ้นแล้วเอาหัวลงอะไรเงี้ย แล้วก็ ท้องมันก็เริ่มบีบแล้วก็เริ่มร้าวไปที่หลังเริ่มบีบแบบแน่นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีหมาอีกตัวนึงนะอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ เริ่มตุ้มนอนไม่ได้แล้วนอนหลับได้ประมาณถึง3 ทุ่มอะยังหลับได้อยู่แล้วตื่นมา หลังจาก3 ทุ่มนี่ก็คือหลับไม่ได้แล้วคือปวดหลังล้าวแบบมันปวดแบบบีบแล้วก็ล้าวไปที่หลังแล้วก็ปล่อย ผ่านไปประมาณ5 นาทีเราเริ่มจับประมาณ5-7 นาทีอะไรเงี้ยเราก็ถามไปเราก็ยังไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าปกติถ้าคลอดที่โรงพยาบาลอ่ะมันก็จะประมาณ ทุก5 นาทีแล้วก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหมไปเช็คแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะรอปากมดลูกเปิดประมาณ 3-5 เซนเขาก็จะเจาะน้ำคร่ำเลยแต่ที่เนี่ยคือเราจะคลอดธรรมชาติจริงๆเลยอ่ะก็คือไม่มีการเจาะใดๆไม่มีการใช้ยาใดๆเลย เราก็เลยเราไม่รู้ว่ามันจะต้องเรียกมิดไวฟ์หรือยังมันจะใกล้คลอดหรือยังอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนการคลอดครั้งแรกที่แบบไม่รู้เลยเลย ใช่เพราะว่าถ้ามันที่ไทยเราคือเราเดินไปโรงพยาบาลใช่ไหมที่นี่เราก็เดินไม่ได้ <laughs> คือเราต้องโทรคุยกับเขาอย่างเงี้ยเพราะเขาห่างประมาณ10 นาที15 นาทีอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากเรียกเขามานั่งรออย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ารอก็คือมันต้องรอแบบ รอไปเรื่อยๆเลยรอไม่รู้ว่าเราจะคลอดเมื่อไหร่ เราก็โอเคก็รอไปจนเที่ยงคืนตี 1ตี 2เนี่ยตี 2นี้เริ่มปวดร้าวหลังแล้วแต่มันก็ยังไม่ถี่ขึ้นน้ำคร่ำก็ยังไม่แตกก็ยังไม่มีเลือดออกอะไรเงี้ยเราก็นั่งไป เราก็นั่งรอแบบก้มก้มนั่งก้มนอนอะไรเนี่ยพลิกตัวพลิกไปพลิกไปโอ้ก้มนั่งก้มนอนคือยันเราก็คิดว่าเมื่อไหร่จะเช้าสักทีว่าเราไม่อยากคลอดตอนกลางคืนเราไม่อยากเสียงดังด้วยอะไรในบ้านอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกเมื่อไหร่น้ำคร่ำเราคิดว่าการคลอดธรรมชาติเนี่ยคือน้ำคร่ำต้องแตกก่อนใช่ไหม แล้วต้องมีมูกเลือดบ้างแล้วต้องปวดถี่ถี่ถี่เลยอย่างเงี้ยก็คือรอไปโอ้ตี 5แล้วโอเคตี 5แล้วใจเริ่มมาแล้วจะเช้าแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้คุยเขาให้เขามาหาได้คือเรามีความเกรงใจเขาด้วยไงคือไม่อยากเรียกเขามาตอนกลางคืนก็คุยกับยายแม่ยายแม่บอกเรียกเขามาได้แล้วเราก็บอกเรียกไปทำไมเรามันยังมืดอยู่อะไรเงี้ยคือมันยังไม่ปวดท้องมันยังน้ำคร่ำยังไม่แตกแล้วก็แบบก็คิดในใจก็คือบวกความเกรงใจอะ50-50อะไรเงี้ย แล้วก็ประมาณ6 โมงเราก็เริ่มแบบโอ้ปวดไม่ไหวแล้วไปแช่ในน้ำลงไปแช่เลยแช่อ่างของเราเองเนี่ยแหละ แล้วก็ลงไปแช่ก็บอกเขาว่าเรามาเช็คหน่อยได้ไหมเราเริ่มปวดแล้วแต่ยังไม่มีภาวะอะไรเลยนะไม่มีน้ำแตกไม่มีอะไรเลย เขาก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะมานะ เขาจะมาช่วงประมาณ9 โมงไหวไหมเราก็บอกว่าอาจจะไหวแหมยังมีความแบบว่ายังมีความอึด เบบี้ตื่น เบบี้ตื่นแล้ว
I ordered bottle for her, but it won't be here till tomorrow.
โอเค เบบี้ตื่นแล้วแล้วก็ ให้กินนมแป๊บนึงแล้วก็อะไรอะ ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ถึงไหนแล้ว หลังคลอดแล้วก็จะเบลอๆไปหมดเลย อ๋อ อะไรอะ <laughs> เดี๋ยวแม่ช็อต อ๋อช่วงประมาณ6 โมง 7 โมงใช่ไหมเมื่อกี้ช็อตนั่งนึก เขาบอกว่าถ้าคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยจะความจำหายแล้วถ้ายิ่งคลอดลูกหลายๆคนเนี่ยยิ่งความจำไปเลยเนี่ยก็คือคิดว่าหลงหลงลืมลืม แล้วก็อะไรนะ ช่วง7 โมงใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา ไอ้9 โมงแล้วก็บอกทันไหมแล้วบอกโอเคน่าจะไหวทันแหละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโหเก่งเก่งเก่งมากสรุปก็คือโทรบอกแม่จอร์จแล้วบอกแม่จอร์จไม่ไหวแล้ว <laughs> ช่วยมาหน่อยได้ไหมวันนี้คิดว่าน่าจะคลอดวันนี้แหละอะไรเงี้ยแล้วก็ ป้าจอร์จด้วยวันนี้ ป้าเขามาจากวอชิงตันพอดีเขามา holiday นั่นแหละแต่เขาก็แบบกะจะให้เราคลอดระหว่างที่เขาอยู่ประมาณ5 วันแต่เราอ่ะดันคลอดวันที่เขาจะกลับวันนี้อะไรเงี้ยแต่เขากลับตอนบ่ายเขาก็เลยมาตอนเช้าแล้วบอกเขาเนี่ยมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกได้ได้เดี๋ยวเขาจะมานะอะไรเงี้ย สรุปปุ๊บเราก็บอก midwife ว่าเนี่ยมันมีน้ำออกมาไอเลือดออกมาเลือดแบบแต่เลือดแบบจางมากไม่แบบจางมากสีน้ำตาลเลือดแบบว่าเลือดไม่ใช่เลือดสดอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะมาเพราะว่าวันนี้เขาจะ เอาลูกไปโรงพยาบาลด้วยไปเช็คอะไรสักอย่างเนี่ยแหละโรงพยาบาลใกล้ๆแค่นี้เองเนี่ยหน้าประตูเอ้ยหน้าต่างก็เห็นแล้วเนี่ยเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเขามาหาก่อนเขาจะมาดูก่อนอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งก็รีบๆมากัน ประมาณ7:30 8 โมงนี่แหละเขาก็มาถึงแล้วเรานี่ก็แบบว่าออกไปรับเขาอะเดินไปรับเขา เดินไปรับเขาอะไรเงี้ย หมาไม้อยู่นี่ อะไร อะไรครับ หมดแล้วเหรอ <laughs> นั่นแหละ โอ้ยจะเล่าจบไหมเนี่ย แล้วก็อะไรนะ เขาก็มาหาเราก็แบบเดินออกไปรับเขาเนี่ยแต่กลับมานี่คือแบบนั่งแบบกอดเก้าอี้อะไรเงี้ยคือเรานั่งยองๆกับเก้าอี้ไงเขาก็ถามเขามาถึงเขาก็มาเช็คหัวใจเด็กอะไรเงี้ยค่ะ เขาเช็คหัวใจเด็กถ้าหัวใจเด็กมันเริ่มแบบถี่อะไรเงี้ยเต้นถี่เงี้ยแสดงว่าเด็กมันมีความเครียดที่แบบว่าใกล้จะคลอดแล้วเพราะเด็กที่จะคลอดเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีความเครียดเพราะว่ามดลูกมันบีบไงมันทำให้เขาแบบอึดอัดอะไรเงี้ยอึดอัดแน่นเขาบอกมันเป็นข้อดีเพราะว่ามันทำให้เด็กได้รู้ตัวว่าเขากำลังจะคลอดกำลังจะออกมาสู่โลกภายนอกแล้วมันเป็นความเครียดก่อนคลอดที่แบบที่ดีอะนะ เพราะว่าถ้าผ่าคลอดเนี่ยคืออยู่ดีก็ออกมาเลยอย่างเงี้ยเด็กมันไม่ได้เตรียมตัวร่างกายมันไม่ได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยครับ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 ไม่คิดจ็อกนะนั่นแหละประมาณนั้นก็คือข้อดีของการคลอดอย่างที่หนึ่งใช่ไหมคะอย่างที่สองก็คือการที่เด็กคลอดออกมามันคือการรีดปอดรีดน้ำในตัวออกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านช่องคลอดก็คือจะมีแบคทีเรียดีเข้าที่ตาเข้าที่ปากที่จมูกที่หูอะไรเงี้ยทำให้เด็กแบบภูมิคุ้มกันดี <laughs> เนี่ยตัดผมน้องแหว่ง ครับครับครับ คิดน้องน้องกินนมอยู่ลูก แล้วก็อะไรอ่ะนั่นแหละกลับมาถึงเขาเบ่งเขาก็บอกว่าให้เบ่งเลยค่ะคุณแม่เขาก็บอกอ้าวเบ่งตรงนี้เลยเหรอคะเบ่งกลางบ้านเลยเหรอคะเขาบอกค่ะเบ่งเลยแล้วเขาก็เอาผ้ามารองเอาอุปกรณ์เอากระเป๋ามามีไว้มา2คนอีกคนนึงกำลังตามมาน้องกินนมอยู่อีกคนนึงตามมาคนที่3
No. No.
เฮ้ยเบ่งกลางบ้านเลยแล้วก็บอกอ้าวฉันไม่ต้องคลอดในน้องในน้ำแล้วหรอแล้วก็คิดในใจว่ามันน้องกินนม
No. No. No.
แล้วก็คิดว่าโอ้ยคงไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็บอกเบ่งเลยค่ะทุกคนแล้วก็เบ่ง
Nothing.
เบ่งเบ่งเบ่งไปคือแบบมันจะออกเหรอวะน้ำข้าวมันไม่แตกนะเขาบอกเบ่งเลยเราก็แบบโอ้ยนั่งเบ่งไม่ไหวแล้วเพราะว่าปวดขาอะไรเงี้ยน้องหลับไม่จิ้มหน้าน้อง คือปวดขาเพราะว่าเรานั่งทั้งคืนอะนั่งแบบนั่งก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยพลิกๆไปมาๆจนปวดหลังด้วยอะไรเงี้ยนั่งก็ไม่ไหวก้นกบก็ปวดเนี้ยมันคือมันล้าวอะมันไม่ได้ปวดอะไรขนาดมันล้าวมากกว่ามันแบบมันสั่นอะมันสั่นเพราะว่ามันปวดมาทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็บอกว่าเราก็บอกนอนได้ไหม
Heart,
<laughs> เขาบอกนอนเลยนอนเลยนอนหงายก็ไม่ได้
Mama, Mama heart,
โอเคครับน้องกินนมอยู่ครับ
Mama heart,
ไม่ได้รอนะแบบมาให้อุ้มน้องนะรอก่อนนะ
Yeah.
โอเครอ เราก็รู้สึกว่าเราเริ่มเบ่งเขาก็เลยบอกให้เราเบ่งนั่นแหละ แล้วเราก็นอนตะแคงแล้วก็แบบนอนตะแคงไม่ออกอ่ะแล้วก็แบบยกขาเบ่งได้ไหมมันรู้สึกเบ่งเลยอ่ะแล้วก็เบ่งไปเบ่ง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 ไป มันก็แบบก็เบ่งตามจังหวะที่แบบท้องบีบใช่ไหม อยาก ท้องบีบเมื่อไหร่ก็คือเบ่งอย่างเงี้ยตามที่แบบโรงพยาบาลไทยสอนนะเราก็จำได้ เบ่งเบ่งสุดท้ายน้ำคร่ำแตกโป๊ะก็คือเด็กแตกตอนจะเบ่งเลยเนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้ก็ รู้สึกว่าโชคดีแล้วน้ำคร่ำแตกแสดงว่ามันใกล้แล้วมันใกล้เราก็รีบเบ่งใหญ่เลยคราวนี้เบ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเห็นผมแล้วเราก็แบบว่าเอ้ยดีใจเพราะว่ามันแสดงว่ามันใกล้แล้วไงคือถ้าไม่เห็นอะไรเลยแสดงว่ารออีกนานแล้วคือไม่ไหวแล้ว พอเห็นผมพวกเราก็ดีใจมากแล้วก็เบ่งเบ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็น ความรู้สึกที่รู้สึกว่าหัวมันจะโผล่ออกมามันจะความรู้สึกปริมากปริแบบปริอะ เจ็บแบบปริปริปริอะแล้วบอกโอ้เจ็บเนี่ยแหละแสดงว่ามันหัวแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ารีบเลยเพราะว่ามันเป็นการที่เจ็บมันปวดหลังได้ไงมันแบบมันล้าวไปที่หลังที่ขาคือขาสั่นไปแล้วอะต้องให้แบบมีไว้คนนึงจับขาข้างนึงคนนึงจับขาข้างนึงอีกคนนึงยืนรอแบบเตรียมผ้าเตรียมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมอุปกรณ์อย่างเงี้ย ก็คือยืนลุมกันอยู่แล้วก็มีลานา อยู่ข้างๆลืมเล่าไปเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่แบบไม่คาดคิดมากเลยจอก็บอกว่าอย่าเพิ่งคลอดวันนี้เพราะว่า ต้องพาแอชวินไปตรวจโควิดทำฟันเพราะว่าเรานัดหมอฟันไว้แล้วต้องไปทำการตรวจโควิดแล้วมันเลื่อนไม่ได้เพราะอเมริกาส่วนใหญ่เวลาทำการอะไรคือต้องนัดล่วงหน้าแล้วก็ไปวันนั้นอะไรเงี้ยนี่ถ้าไม่ไปวันนั้นก็คือเลื่อนนัดไปอีกแล้วเรากำลังจะย้ายบ้านไงก็คือ ไม่ได้ต้องเป็นวันนั้นแล้วสรุปไปวันนั้นก็คือป๊าป๊าไป พาแอชวินไปตอน 7:30 ออกไปจากบ้านแล้วเหลือพี่ลาน่าคนเดียวแล้วลาน่าก็คือเป็นพี่ที่แบบเตรียมความพร้อมมาแต่งหน้ารอน้อง แล้วก็แบบว่ายืนรอข้างๆแม่ช่วยเหลือทุกอย่างวิ่งนู่นจับนี่มิดไว้มาช่วยนู่นช่วยนี่นั่งรออยู่ข้างๆอย่างเงี้ยแม่เบ่งลาน่าก็มองก็คือมองเบ่งไม่ว่าทำอะไรเห็นหมดอะไรเงี้ยก็คือแบบเราไม่ได้ว่าคนเดียวนะเราเข้ากับโลกนะ <laughs> สักพักหนึ่งอะไรนะคุณย่ากับป๊าป๊าแล้วก็อาชินกลับมาเราเบ่งจนแบบ เราเบ่งจนหัวแบบ โผล่มาแล้วอะก็คือพุชจนหัวโผล่มาแล้วก็โอ้ยโล่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเบ่งอีกค่ะคุณแม่ เบ่งอีกค่ะ แล้วก็ เอาหัวมาวางที่ตัวเราไม่ใช่ที่ต่างที่ตัวเราแล้วก็รออยู่ก็ยังไม่ตัดสายน้ำคร่ำแล้วก็รกก็ยังอยู่ในนั้นเขาก็บอกว่าให้น้องนอนอยู่บนตัวเลยแล้วก็ พุช ก็เบ่งเอามาอีกก็เอารกออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เก็บเบบี้กับรกไว้ไปเช็ดตัวไปเช็ดทำอะไรเลยแล้วป๊าป๊ากับคุณย่าถามว่าคลอดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายรูปส่งไปเลยเขาก็ตกใจ <laughs> เขาบอกโอ๊ยเดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวรีบกลับแล้วนี้คุณป้าก็มาตามมาทีหลังด้วยอะไรเงี้ย ก็คือทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแล้วเขาก็ตามมาหลังจากนั้น5 นาทีเขาก็แบบว่าโอ๊ยนู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรอ่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็มาพร้อมกันก็อย่างที่คลิปก็คือถ่ายรูปตรวจสุขภาพเด็กอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ไปแล้วค่ะเล่านานแล้วต้องเก็บบ้านทำกับข้าวตอนเช้าเด็กๆเริ่มแบบโวยวายหาของกินแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามบ้านเรานะคะ ขอบคุณมากๆฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ